โรงเรียนโคกกลางใหม่โพธิ์ทอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต1 ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 บ้านโคกกลาง ตำบลป่าไม้งาม อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู เปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนนักเรียนปีการศึกษา 2565 รวมทั้งสิ้น 168 คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 16 คน ปัจจุบันบริหารงานโดย นายกฤษดาชัยศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนโคกกลางใหม่โพธิ์ทอง จุดเน้นที่ 1 นักเรียนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต1 หูจักความทุกคน โรงเรียนโคกกลางใหม่โพธิ์ทอง มีการขับเคลื่อนนโยบาย โดยให้ครูประจำชั้น ประเมินคุณลักษณะ ด้านความกตัญญู ด้านการรู้หน้าที่ และด้านการมีมารยาท ทั้งที่โรงเรียนและที่บ้าน นักเรียนทุกคนได้รับการประเมิน และมีผลการประเมินของผู้เรียนอยู่ในระดับดีขึ้นไปร้อยละ 100 โครงการยิ้มง่ายกราบไหว้สวย รวยภาษา วาจาไพเราะ โรงเรียนได้มีการดำเนินงานตามโครงการดังกล่าว และมีผลการประเมินของผู้เรียนอยู่ในระดับดีขึ้นไปร้อยละ 92.12 จุดเน้นที่ 2 นักเรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ คิดเป็นทุกคน โรงเรียนโคกกลางใหม่โพธิ์ทอง มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย ส่งเสริมพัฒนาการ ด้านการอ่าน การเขียน การคิดวิเคราะห์ การคิดคำนวณ และการใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน มีการนำ DLIT DLTV มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ทำให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น จุดเน้นที่ 3 เด็กปฐมวัยมีพัฒนาการสมวัยทั้ง 4 ด้านอย่างมีคุณภาพ โรงเรียนได้จัดประสบการณ์ตามแผนการจัดประสบการณ์แบบบูรณาการ โดยยึดหลักสูตรปฐมวัย พุทธศักราช 2560 จัดกิจกรรมบ้านวิทยาศาสตร์น้อย ส่งเสริมการอ่านโดยผู้ปกครอง พร้อมทั้งมีการปลูกฝังคุณลักษณะให้เด็กปฐมวัยรู้จักความทุกคน จุดเน้นที่ 4 การประกันคุณภาพภายใน โรงเรียนมีการประกันคุณภาพภายใน โดยมีการจัดทำคำสั่งมอบหมายงานตามความรู้ความสามารถ ความถนัดอย่างชัดเจน ตรวจสอบ ติดตามคุณภาพภายในโรงเรียน ทำให้เกิดการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง สร้างความมั่นใจให้กับผู้รับบริการทางการศึกษา ในการดำเนินการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพและทำให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามมาตรฐานการศึกษาที่กำหนด จุดเน้นที่ 5 การประกันโอกาสทางการศึกษา โรงเรียนมีการประชุมชี้แจงโครงการ และมีคำสั่งมอบหมายให้ครูประจำชั้นทุกคนออกเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อสำรวจรายละเอียดของนักเรียน พร้อมทั้งจัดกิจกรรมส่งเสริมความสามารถพิเศษของนักเรียน แต่ละคนตามความถนัดโดยมีกระบวนการวิธีการและเครื่องมือที่มีคุณภาพ ได้มาตรฐาน สามารถตรวจสอบได้ ทำให้นักเรียนเป็นคนดี มีความสุข มีความสามารถทางด้านสติปัญญา เพียบพร้อมด้วยคุณธรรมจริยธรรม และดำรงตนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข จุดเน้นที่ 6 การพัฒนาผู้เรียนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ด้วย Active Learning โรงเรียนมีการแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ เพื่อพัฒนาผู้เรียนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 โดยใช้สื่อการสอนที่หลากหลาย วัดและประเมินคุณภาพผู้เรียนตามมาตรฐานการเรียนรู้ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ พัฒนาปรับปรุงแผนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัยและเป็นปัจจุบัน ทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างเต็มตามศักยภาพ จุดเน้นที่ 7 การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน NT ONET และ PISA โรงเรียนมีการประชุมชี้แจงโครงการและแต่งตั้งคณะกรรมการที่มีส่วนเกี่ยวข้องเพื่อดำเนินงานตามแผนที่กำหนดไว้ โดยทางโรงเรียนได้มีการจัดติวข้อสอบ ONET ให้กับนักเรียนชั้นป.6 และม.3 ระหว่างวันที่ 30 มกราคม ถึงวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2566 และติวข้อสอบ NT ให้กับนักเรียนชั้นป.3 ทุกคน ทุกวันหลังเลิกเรียน จากผลการดำเนินงานส่งผลให้นักเรียนมีค่าเฉลี่ยคะแนน NT และ ONET ที่สูงขึ้น จุดเน้นที่ 8 การน้อมนำศาสตร์พระราชา และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ โรงเรียนได้มีการจัดกิจกรรม โดยนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินงานอย่างชัดเจนและเป็นรูปธรรม เช่น การทำน้ำยาล้างจาน การทำไม้กวาดทางมะพร้าว และการทำกล้วยฉาบ เป็นต้น จากการดำเนินงานดังกล่าว ส่งผลให้นักเรียนมีความรู้และประสบการณ์ สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปปฏิบัติใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน จุดเน้นที่ 9 การดำเนินโครงการ Zero Waste School และการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมในสถานศึกษา โรงเรียนได้แต่งตั้งคณะทำงานเกี่ยวกับการบริหารจัดการขยะและสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน พร้อมทั้งมีนโยบายด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา และการจัดภูมิทัศน์ของโรงเรียน ป้ายชัด ตัดหญ้า ทาสี จัดห้องเรียนให้สวยงาม มีคุณภาพ ปรับปรุงบริเวณโรงเรียนให้สะอาดเป็นปัจจุบัน สร้างสิ่งแวดล้อมที่สวยงามอยู่เสมอ ผลจากการดำเนินงานส่งผลให้โรงเรียนมีความสะอาด สวยงาม ปราศจากเศษขยะ น่าอยู่และน่าเรียนมากยิ่งขึ้น รายงานข้อตกลงในการพัฒนางานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ของนายกฤษดาชัยศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนโคกกลางใหม่โพธิ์ทอง ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนาคุณภาพครู โดยใช้กระบวนการนิเทศภายใน ใช้กระบวนการ SPDCA Model โดยออกนิเทศการสอนของครูในทุกระดับชั้น เดือนละ1ครั้ง ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง ผลลัพธ์เชิงปริมาณ 1. ครูผู้สอน100%ได้รับการนิเทศจากผู้บริหาร หรือคณะกรรมการนิเทศ 2. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ NT และผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ONET สูงกว่าปีการศึกษาที่ผ่านมาไม่ต่ำกว่า1% ผลลัพธ์เชิงคุณภาพ 1. ผู้บริหารโรงเรียนสามารถพัฒนากลยุทธ์และกระบวนการนิเทศภายใน ในการนิเทศครูผู้สอนได้อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล ส่งผลต่อคุณภาพของครูผู้สอนและคุณภาพผู้เรียน 2. ครูได้รับการนิเทศพัฒนาให้เป็นครูมืออาชีพ 3. ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนโรงเรียนโคกกลางใหม่โพธิ์ทอง ขอขอบคุณคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ที่ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ให้คำปรึกษา ชี้แนะ และนิเทศติดตามการดำเนินงาน 9 จุดเน้น ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขต1ในครั้งนี้ ด้วยความเมตตาและเป็นกัลยาณมิตรยิ่ง ขอขอบพระคุณค่ะ
Gotta catch 'em all.